สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ต้องเป็นเสาหลักตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด จำหน้าพ่อแท้ๆไม่ได้ ต้องหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่ สิบเอ็ด ปี เปิดบ้านก๊อท จักรพันธ์ ยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคต ไม่มีภรรยา หากกล่าวถึงราชาแห่งเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ ชื่อก๊อท จักรพันธ์อาภรณ์บุรี ก็คงจะเป็นศิลปินที่ควรได้รับตำแหน่งนั้น และไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และการเดินสายร้องเพลงทั่วโลก จนถึงการวางตัวในฐานะศิลปินต้นแบบที่ไม่เคยมีข่าวในแง่ลบ ชีวิตที่พลิกผันจากดินสู่ดาว และหลายสิ่งหลายอย่างก็หล่อหลอมเขาให้กลายมาเป็นขวัญใจที่เป็นอมตะตลอดกาล ก๊อท จักรพันธ์นั้นมีชีวิตเริ่มต้นอันแสนยากแค้น แม่ของก๊อทนั้นพบรักกับทหารฝรั่งหนุ่มที่มาตั้งรกรากที่เมืองคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา โดยที่แม่ของก๊อทนั้นเป็นแม่ครัวในค่ายทหาร แม้ว่าแรกเริ่มนั้น ทุกอย่างจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ โดยมีพยานรักเป็นลูกถึงสี่คน แต่เมื่อทางการเรียกตัวพ่อกลับที่อเมริกา แม่ของก๊อทก็เลือกที่จะไม่ตามไป และมันก็เป็นการจากลากันไปตลอดกาล ก๊อทจำไม่ได้แม้กระทั่งหน้าของพ่อไม่มีแม้แต่รูปเอาไว้ดูต่างหน้า และหลังจากนั้นชีวิตของก๊อทก็เข้าสู่ภาวะความลำบากยากจน พ่อของเขาทิ้งไว้เพียง ดี เอ็น เอ และโครงสร้างของหน้าตาลูกครึ่งที่ดูดีของเขาเพียงเท่านั้น แต่ในต่างจังหวัดนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแกะดำในหมู่เพื่อนๆ โดยชีวิตแสนจะอับเฉาของเขานั้น แม่ของก๊อทไม่มีแม้แต่ปัญญาจะส่งเสียลูกเรียนได้สูงๆ ซึ่งแม่ไม่อยากให้ลูกต้องสูญเสียโอกาสทางการศึกษา จึงส่งก๊อทไปให้พ่อแม่บุญธรรมเลี้ยง เพื่อหวังให้ลูกนั้นเป็นคนที่มีการศึกษา ชีวิตของเขานั้นระเหตุจากนครราชสีมาไปกาญจนบุรี แม้ว่าพ่อแม่บุญธรรมจะช่วยให้เขาเติบโตและมีวิชาความรู้ แต่เพราะความคิดถึงและความห่วงใยแม่แท้ๆของเขาที่ขาดการติดต่อเป็นเวลาแสนนาน เด็กชายก๊อทในวัย สิบเอ็ด ปีนั้นก็ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ขอพ่อแม่บุญธรรมเดินทางกลับไปบ้านเกิดอีกครั้ง เพื่อตามหาแม่ของเขา โดยเขาหันหลังให้กับการเรียนที่เรียนไม่จบประถมศึกษาปีที่หก และหางานทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ก๊อทเริ่มต้นอาชีพของเขากับการเป็นอู่ซ่อมรถ และค้นพบความสุขที่แท้จริงผ่านทางบทเพลงลูกทุ่งที่เปิดในวิทยุ และสิ่งนั้นก็เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ